ผมอยู่ใน part ในครัวส่วนมากอยู่แล้ว ผมก็เริ่ม set up ของในครัว เช็คของในครัวว่าของในครัวเนี่ยมีขาดอะไรบ้างต้องเบิกอะไรบ้าง ช่วงที่ลูกค้าเริ่มซาซาผมก็จะขึ้นไปข้างบนไปออฟฟิศไปทำดูเรื่อง marketing ต่อ
แล้วไอ้พวกงาน HR กับ Marketing อ่ะทำไมมันไม่ใช่คนอื่นแล้วทำไมต้องเป็นเรา
HR ไม่ได้รัดกุมพอสมควรสุดท้ายแล้วอะรับคนเข้ามาเรื่อยๆ แต่คนก็อยู่กับเราไม่ได้นาน
ปัญหาอะไรที่รู้สึกว่ามันเครียดที่สุด
ผมจบสถาปัตย์มาแล้วผมไม่ได้เคยทำในสายนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ความรู้เราอะน้อยมากๆเลย เราเห็นพวกพี่เขาทำในรูปแบบที่มันดีมากๆ แต่พอเรามาทำอะเหมือนเราทำไม่ได้เทียบเท่าเขาอะเราอะพยายามดันตัวเองให้ไปใน expectation ที่เรารู้สึกว่าเราต้องการ คนที่ support เราข้างหลังอะสำคัญมาก ถ้าเราไม่มีคนที่คอย support เราก็คงไม่เป็นร้านเราในทุกวันนี้
งั้นพี่มีคำถามว่าถ้าให้จำกัดความคำว่ากว่าจะเป็นวันนี้กับตัวเทียนเอง วันนี้ผมไม่ได้จะมานั่งพูดคุยแค่เรื่องความสำเร็จนะครับแต่จะพามาย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำงานกันว่าเส้นทางที่เราทำตอนนี้มันจะพาเราไปได้ไกลแค่ไหน จากจุดเริ่มต้นในธุรกิจร้านอาหารของครอบครัวที่คุณพ่ออยากจะเปิดร้านวันที่ต้องลงสนามจริงที่ต้องแบกรับหน้าที่ทั้งในครัวหลังบ้านแล้วก็ในชีวิตประจำวันพร้อมกับคำที่อยู่ในใจว่าโคตรเหนื่อยเลยเนี่ยแต่ก็ยังเลือกที่จะยืนอยู่ตรงหน้าเตาเลือกที่จะเรียนรู้จากทีมจากความผิดพลาดแล้วก็จากตัวเองในแต่ละวันเพื่อให้ดีขึ้นทีละน้อยวันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนนะครับมาฟังเรื่องราวกว่าจะมาเป็นวันนี้ของหนุ่มสถาปนิกที่ผันตัวเองมาเป็นเชฟอาหารยุโรปนะครับว่ามันจะต้องแลกอะไรมาบ้างและสุดท้ายการที่เขาไปยืนอยู่หน้าเตาในวันนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับความเพียรพยายามทั้งหมดที่เขาทำลงไปไหมไปพูดคุยกับเขาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยฮะ
ธนนท์ภัทร ธิติโรจนวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเทียนครับ
เทียนทำอะไรอยู่ที่นี่เอ่ย
ตอนนี้จริงๆก็เป็นทั้ง Head Chef ด้วยครับ แล้วก็เป็นทั้ง HR แล้วก็ฝ่าย Social Media Marketing ด้วยครับ
อ๋อก็คือดูทั้งตัวในครัวด้วย
เรื่องในครัว
ดูหลังบ้านในส่วนของการจัดการคนแล้วก็จัดการ
ใช่
marketing ของที่ร้าน
ใช่ครับ
ฉะนั้น แล้วมาทำหน้าที่เนี่ยทำไมมันถึงหลายหน้าที่เหลือเกิน
เริ่มจากที่ว่าจริงๆที่เนี่ยเป็นธุรกิจของที่บ้านด้วย
ครับ
ใช่ เพราะว่าพอด้วยความที่มันเป็นธุรกิจของที่บ้านอ่ะเราก็เลยต้องช่วยดูแลในหลาย ๆ ส่วน ทั้งการที่จะ คุมคนในครัว แล้วก็ ดูฝ่ายการจัดการคน แล้วก็ทั้ง marketing เพราะว่า เราเรียนสาย art มาเนาะ
งั้นก็แปลว่าจริงๆถ้าบอกเรียนสายอาหารมาก็แปลว่าดูในครัวเป็นหลัก
ใช่
อ๋อแล้วอยู่ดีๆไปแบบทำงานในครัวคือใช่อันนี้เป็นธุรกิจของครอบครัว
ใช่ครับ
แต่คำถามคือแล้ว มันเริ่มมาได้ยังไงทำไมอยู่ดีมาทำร้านอาหารกัน
เอาจริงๆเริ่มเท้าความก่อนเลย ผมจบจากสถาปัตย์ interior ออกแบบภายใน แล้วก็ทีเนี้ยคุณพ่อเขา ไอเดียร้านอาหารเนี้ยจริงๆเริ่มมาจากคุณพ่อคุณพ่ออยากเปิดร้านอาหารเพราะว่าเขารู้สึกว่าในโซนรังสิตเนี่ยมันยังไม่ได้มีร้านอาหารที่ทำให้คนเข้าถึงอาหารได้หลากหลาย
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารแนวไทยไปเลยไทยโบราณไปเลยซึ่งไม่ได้มีร้านอาหารสไตล์ยุโรปหรือว่าไทยฟิวชั่นอะไรขนาดนั้น พ่อก็เลยอยากเปิดที่เป็นเหมือนจุดพักรถของคนที่ขึ้นไปเส้นนครนายกเนี่ยให้ได้มาพักผ่อนด้วย
เมื่อกี้บอกเรียนสถาปัตย์แล้วมันมาเชฟได้ยังไง
ใช่ นั่นน่ะดิพี่ <laughs> จริงๆจริงๆจริงๆเริ่มจริงๆเลยอ่ะการนำอาหารผมเริ่มมาจากเป็น hobby ก็คือทำในหอทำให้เพื่อนกินทำให้ครอบครัวชิมอะไรประมาณนี้ไม่ได้แบบทำจริงจังเลยด้วยซ้ำ
อ่าฮะ แล้วพออย่างนั้นปุ๊บคุณพ่อก็เลยบอกว่าทำอาหารเป็นก็เลยมาทำอาหารแต่อาหารยุโรปฟิวชั่นมันไม่ได้ง่ายๆนี่
ไม่ง่ายไม่ง่ายมากๆเลยพี่เพราะว่าอาหารยุโรปมันค่อนข้างที่จะแตกแขนงเป็นหลายประเทศเนาะทั้งแบบสเปนเมดิเตอร์เรเนียนทั้งไปทางฝรั่งเศสอิตาลีซึ่งมันค่อนข้างหลากหลายมากเลยทีเนี้ยตอนแรกเริ่มเลยอ่ะพอผมเรียนจบปุ๊บเขาก็เลยให้ผมเข้าไป
อืม
train ในครัวที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง
อือฮึ
ที่ตรงนาเกลือก่อนเลย
ซึ่งเป็นร้านที่รู้จักกันหรือแบบไม่รู้จักกันเลย
จะเรียกว่ารู้จักแค่คนเดียว
อ่าฮะ
เป็น GM ของ โรงแรมโรงแรมหนึ่ง
ครับ
ใช่แต่ร้านนั้นจะเอ่ยชื่อได้ชื่อ Surf and Turf ตรงนาเกลือเป็นร้านค่อนข้างดังอยู่ระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็เข้าไปเหมือนแบบเข้าไปเป็นพนักงานคนหนึ่งเลยเริ่มไต่มาจาก commis เลยครับก็คือไปเด็ดโหระพาหั่นเห็ดอะไรพวกนั้นทำตั้งแต่แรกเริ่มเลยแล้วเสร็จปุ๊บก็พอเริ่มคุ้นชินกับการที่อยู่ในครัวครับเขาก็พอ
อ่า
train ที่นั่นได้ประมาณปีหนึ่งก็ ไปอยู่ที่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่ง อันนี้ก็จะเริ่มได้เข้าครัวยุโรปแหละเริ่มได้จับเตาจับมีดมากขึ้นได้เริ่มทำ cooking มากขึ้นตอนนั้นก็จะเริ่มได้ basic มาก็คือไปเจออาจารย์ผมคนแรกที่เป็นสอนผมเรื่องเทคนิคการทำอาหารอะไรเลย
ก็คือเป็นหัวหน้าเรานั่นแหละแล้วเขาก็สอนเราด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อแล้วอยู่โรงแรมนานแค่ไหน
ก็อีกครึ่งปีครับ
ครับ
ประมาณนั้นแล้วพอจบมาปุ๊บก็ ไปเรียนต่อ คอร์สของดุสิตแต่เป็นคอร์สดุสิตเนี่ยเป็นแค่คอร์สสั้นด้วยซ้ำจริงๆแล้วเหมือนแบบคือคอร์สดุสิตอ่ะเขาไม่ได้สอนอะไรเลยแบบสอนแค่สูตรอาหาร
เป็น short course
recipe อาหารอย่างเดียว
ครับ
ใช่ก็คือเหมือนแบบตอนเข้าไปปุ๊บก็ต้องไปทั้งแล่ปลาตาเดียวไป lobster อะไรประมาณนี้ทำ lamb shank อะไรอย่างงี้ซึ่งมันค่อนข้างแบบระดับแบบสูงมากๆอ่ะถ้าเทียบกับ skill เราตอนนั้น
อ่า
ใช่แต่เรา
เพราะว่าสิ่งที่เราสะสมมาตั้งแต่ตอนทำร้านแรกปีหนึ่งกับที่โรงแรมก็ไม่ได้สอนพวกนั้น
ใช่ ใช่
เอาแล้วทำแล้วเรียนได้ยังไงอะ
ก็ คือเหมือนจับพลัดจับผลูอะพี่แบบค่อยๆดูว่าอาจารย์ตอนอาจารย์เขาทำอะเขาทำยังไง
อ๋อ
ใช่ก็คือเรามีแค่ skill มีดอย่างเดียวเนาะกับ skill การผัดพอไปนั่งดูก็ค่อยๆแบบคือมันค่อนข้างละเอียดมากเราก็ต้องแบบ โฟกัสทุกจุดเลยว่าแบบเขาทำยังไงเขา แล่อะไรยังไงทำยังไงใช่
แล้วพอหลังจากจบจากเรียนก็คือเริ่มเข้ามาทำตรงนี้เลย
ใช่ครับก็เริ่มเข้ามาทำที่นี่เลย
ซึ่งเข้ามาตอนแรกก็คือเข้าไปอะไรล้างผัก
เข้ามาตอนแรกเหรอ <laughs> ไม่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 คือจริงๆเข้ามาตอนแรกที่เราวางแผนก่อนเลยคือตอนแรกอะที่เนี่ยจะเน้นเป็นยุโรปอย่างเดียวเลย ใช่เพราะว่าจริงๆอะ แถวเนี้ยไม่มีอาหารยุโรปเลยแม้แต่นิดเดียวแบบแทบไม่มีเลยเมื่อ2 ปีที่แล้ว2-3 ปีที่แล้วนะครับมีแค่แบบร้านอาหารไทยถ้าขับมาตรงเลียบคลองก็จะเห็นเลยว่ามีร้านส้มตำมีร้านแบบอาหารไทยโบราณอาหารใต้อย่างเงี้ยข้าวแกงแต่ไม่มีร้านอาหารยุโรปเลยเขาก็เลยจะเน้นไปทางอาหารยุโรปตอนนั้นก็มีเชฟอยู่ทั้งหมด เข้ามาที่รับสมัครมาตอนแรกมีอยู่4คนใช่ก็ช่วยกันคิด recipe เริ่มทำสูตรอาหารเป็น book เป็น recipe book ขึ้นมาแล้วก็ทำพวก SOP
อือฮึ
เริ่มทำพวก SOP ว่าแบบคัดเลือกเมนูว่าเอาเมนูไหนบ้างอันเมนูไหนตัดทิ้งไปเพื่อเมนูไหนจะขายดีก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
ถ้าตอนนั้นที่เริ่มมาเนี่ยสี่คนในมันอยู่ในฐานะทีมหรือว่าเราเป็นหัวหน้าไปตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ ไม่ครับจริงๆตอนนั้นเริ่มเป็นเหมือนตอนนั้นมี head chef อยู่คนหนึ่ง ใช่เป็น head chef ที่มีวุฒิภาวะสูงสุด
อืม
เป็นคนที่มีอายุระดับหนึ่งคอยดูแลอยู่ว่าแบบเมนูนี้โอเคไหมเมนูโอเคไหมส่วนพวกผมมีหน้าที่แค่เอาไอเดียใส่ลงไป
แปลว่านั้นตอนนั้นเข้ามาเราก็เป็นเหมือนเชฟคนหนึ่ง
ใช่ความครีเอทีฟ ใช่เป็นเหมือนเชฟ
ที่มาที่ RD ช่วยกันกับทีมแล้วก็มีคนมาคอยคุมเราอยู่ดีเพราะว่าเราก็ยังไม่มั่นใจ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อ่าโอเค
เพราะจริงๆอ่ะตอนนั้นเอาจริงๆนะพี่เราไม่ได้รู้ระบบในครัวที่มันใหญ่จริงๆอ่ะว่ามันต้องทำยังไงเพราะว่าตอนที่เราไปอยู่โรงแรมเราก็อยู่แค่หน้า front เป็น front beach อะครับก็คือร้านอาหารหน้าหาด
อือฮึ
ใช่ครัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากประมาณครัวมีแค่ประมาณแบบ5-6คน
ครับ
ใช่แต่พอมาที่เนี่ยมัน ทีมมันค่อนข้างใหญ่มากมันมีทั้งแบบ head chef sous chef มีทั้ง demi commis CDP อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันค่อนข้างเป็นระบบมากๆแล้วเราไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับระบบตรงนี้เลยว่าแบบแต่ละคนต้องทำอะไรมีหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
อ๋อ
ใช่ ซึ่งตอนนั้นมันก็ยากยากมากเลยนะพี่กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้
ทำยังไงให้มาถึงจุดที่ไม่ต้องมีหัวหน้าเราแล้วแล้วเรามาเป็นหัวหน้าเองได้
เอาจริงๆทุกวันนี้ผมยังมองว่าตัวเองไม่ได้เป็นหัวหน้าเลยพี่เรายังมองว่าตัวเองเป็นแค่คนช่วยคุมมากกว่าคนช่วยดูแลตรงนี้มากกว่าในครัวผมมีพี่คนหนึ่ง ใช่เป็นพี่คนหนึ่งที่ทำงานคู่กับผมเนี่ยแหละคอยก็คือดูแลทั้งเรื่องสูตรอาหารแล้วก็ดูแลเรื่องการจัดการต่างๆเราก็จะแบ่งหน้าที่กันทำว่าแบบเออวันนี้ทำพี่ทำอย่างนี้นะพี่ทำตัว recipe ที่จะออกใหม่ในเดือนหน้านะส่วนผมก็จะทำพวกสต็อกอะไรพวกนี้
นอกจากงานที่เนี่ยบอกว่าเทียนบอกว่าอยู่ในเทปดูเชฟด้วย
อืม
แล้วไอ้พวกงาน HR กับ Marketing อ่ะทำไมมันไม่ใช่คนอื่นแล้วทำไมต้องเป็นเรา
เมื่อก่อนอ่ะจริงๆร้านมี HR นะแต่เรารู้สึกว่า HR ไม่ได้รัดกุมพอสมควรไม่เท่ากับตัวเราหรือพ่อแม่เราที่ดูเรื่องการรับคนเข้ามา เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ พอ HR รับเข้ามามันก็มีปัญหา แล้วก็สุดท้ายเขาก็ออกไปกลายเป็นว่าเราอ่ะ รับคนเข้ามาเรื่อยๆแต่คนก็อยู่กับเราไม่ได้นาน
อ
ใช่เพราะฉะนั้นือ่ะเราเลยเข้ามาเป็น
ม
HR แทนเลยดีกว่าเพราะว่าผมเป็นคนรับคนเข้ามา มันก็ สามารถดูอะไรได้ละเอียดอ่อนมากกว่าเวลาเราคุยเหมือนเราได้คุยกับเขาเองเราได้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเขาเคยทำงานอะไรมาเขาทำงานยังไงเข้ากับเราได้ดีแค่ไหน
อื
ระบบที่เขาเคยทำมาเข้ากับเราหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่รู้กันระบบแต่ในแต่ละครัวมันไม่มีทางเหมือนกันหรอกเนาะใช่พอเราคุยกับเขาแล้วเราเหมือนได้ทำความรู้จักเขาจริงๆอ่ะมันทำให้การ
ม อืม
รับคนอ่ะมันดีขึ้นแล้วก็เรียกว่าเข้าใจคนมากขึ้นมากกว่าพี่ที่จะเข้ามาทำงานกับเรา
ถ้าบอกว่าหน้าที่เยอะขนาดเนี้ยพี่อยากรู้ว่าวันวันหนึ่งตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงแบบ จนถึงได้นอนอีกรอบเนี่ยทำอะไรบ้างลองอธิบายหน่อยได้ไหม
ตั้งแต่ตื่นนอนเลยเหรอพี่ต้อง เอาจริงๆตื่นนอน ปุ๊บอย่างแรกที่ผมเข้ามาเลยคือผมอยู่ใน part ในครัวส่วนมากอยู่แล้ว
ครับ
พอตื่นนอนมาปุ๊บเข้ากะเช้าผมก็เริ่ม set up ของในครัวเช็คของในครัวว่า ของในครัวเนี่ยมีขาดอะไรบ้างต้องเบิกอะไรบ้างเสร็จปุ๊บเราก็จะ set up station ต่างๆเตาทอดเตา grill เช็คพวกแก๊ส hood อะไรพวกนี้แล้วก็ set station ทั้ง ตัว shaker แล้วก็ตัวเตาผัดเองว่ามีของอะไรบ้างที่ต้องเตรียม
อือฮึ
ใช่ พอเตรียมของเสร็จปุ๊บเราก็ได้เป็นการไปเบิกของก็คือเบิกของไปที่ store ว่าวันนี้ต้องเตรียมของอะไรบ้างต้องทำของอะไรเพิ่มบ้างเตรียมวัตถุดิบอะไรต่างๆพอเรา ไปที่ store เสร็จปุ๊บก็จะมาที่จัดซื้อต่อเพราะว่าเราต้องดูว่าพอของตรงนี้หมดเราก็ต้องสั่งของอะไรเพิ่มเข้ามาเพื่อเตรียมของให้สต็อกมันพอตลอดเวลา
อืม
แล้วพอเราจัดซื้อเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเริ่มเปิดร้านแหละพอช่วงนั้นเป็นช่วง10 โมงเราก็เริ่มเปิดร้านต่อลูกค้าก็จะเริ่มทยอยเข้ามาตอนนี้ผมก็จะเริ่มอยู่หน้าเตา
อืม
ผมก็อยู่หน้าเตาตลอดเวลาทั้งการผัดการจัดจานผมก็คอยคุมน้องๆที่อยู่ในครัว
ครับ
ประมาณนั้นกับพี่อีกคนหนึ่ง ใช่
แล้วก็ไปจนถึงสมมติถ้ากะเช้าสมมติว่าเข้าประมาณ6 โมงก็ป่ะที่บอกว่าเลิกทำตั้งแต่เมื่อกี้
กะเช้าถ้าที่ร้านจะเข้า8 โมงครับกับ9 โมงครึ่ง
อ่า แล้วก็จบประมาณ5 โมง
ใช่จบประมาณ5 โมงก็จะผมก็จะอยู่ในครัวเตรียมของตลอดเวลาก็จะเตรียมของไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีช่วงบ่ายๆบ้างช่วงที่ลูกค้าเริ่มซาซาผมก็จะขึ้นไปข้างบนไปออฟฟิศไปทำดูเรื่อง
อ่าฮะ
marketing ต่อว่าแบบวันนี้อาทิตย์นี้จะมีโพสต์อะไรบ้าง
อ่าฮะ
กำหนดโพสต์แต่ละวันมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
ใช่
แล้ว HR สิ้นเดือนเป็นคนทำ payroll เองทั้งหมด
Payroll จริงๆผมจะดูฝ่ายในครัวมากกว่า
อ๋อเป็นคูเรื่อง
ใช่
clock in clock out
ใช่
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวบัญชีก็ไปทำ payroll ให้ต่อ
ใช่ครับเพราะ
กันพูดมาทั้งหมดนี้มีลูกน้องกี่คน ที่พามานี่เหมือนอยู่คนเดียวในร้านเลยนะ
<laughs> ไม่ไม่ เอาจริงๆเอาจริงๆคือผมมีคน support เยอะมากเลยนะที่เป็นพนักงานที่คอย support แต่ทีเนี้ยที่ดูเหมือนทำเยอะมันเป็นเพราะว่าเราพยายามช่วยดูในหลาย ๆ ส่วนมากกว่าให้มันรัดกุมมากขึ้น แล้วก็เป็นในตามแบบที่เราต้องการ บางทีอ่ะคือตัวโซเชียลมีเดียก็มีทีมโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับแต่แค่เราเหมือน บางทีอ่ะเขา ด้วยความที่โซเชียลมีเดียผมอะมีแค่คนเดียว ใช่มันงานเขาค่อนข้าง load แบบ load มากๆ เพราะฉะนั้นเราจะคอยต้องช่วยเขาแบบเรียกว่าตบงานให้เข้าไปใน way ที่เราต้องการมากกว่า
อืม
มันจะได้ทำให้เขาเหมือนแบบไม่ได้ทำงานแบบ ไปในแบบฟุ้งจนเกินไป จนทำให้เขาเหมือนแบบงานเขา overload เกินไป
อ่า
ใช่
ก็ไปช่วยเป็นคนคอยแบบ discuss ตอนตัวจบก่อน
ใช่ใช่ใช่เขาก็คอยส่งงานมาให้เช็คว่าอย่างนี้เป็นยังไงโพสต์นี้จะโพสต์วันนี้นะ เดือนนี้ เดือนนี้มีโพสต์กี่โพสต์อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วน ฝั่งของ HR ก็จะในครัวก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็คือจะดูรับคนเข้ามาตรวจคนแล้วก็ดูแลเรื่อง
อืม
สวัสดิการ
อืม
สวัสดิการพนักงานก็จะดูโดยรวมทั้งหมดเลยทั้ง service แล้วก็ทั้งในครัว
อืม
อะไรประมาณนี้
งั้นตกลงแล้วไอ้ที่เรากดดันที่เรารู้สึกว่าเราจะดูแลลูกน้องและทีมงานไม่ดีเนี่ย
อืม
มันเป็นประเด็นไหน
เอาจริงๆแรงกดดันมัน เริ่มมาจากที่ว่า ตัวผมเองมันไม่ได้ทำในสายนี้มาโดยตรง ผมจบสถาปัตย์มาแล้วผมไม่ได้เคยทำในสายนี้เลยแม้แต่นิดเดียว การที่จะเข้ามาอยู่ในครัวที่มันเป็นระบบมากๆมันมี pressurize อยู่แล้วแหละ
อือฮึ
แต่ทีเนี้ยคือพอยิ่งเข้ามาอยู่ในครัวที่จำนวนคนมันเยอะมากๆครับประมาณ12คนถึง14คนเนี่ยในช่วงแรกจริงๆมีตั้ง16คน
อ่า
ใช่ มันเยอะเยอะมากๆ แล้วก็แต่ละคนเนี่ย ที่ recruit มาตอนแรกอ่ะค่อนข้างที่จะ skill สูงกันมากๆใช่
อ่าฮะเราก็ต้องการคนเก่งมาช่วยงาน
แต่กลายเป็นว่ามันทำให้ผมกดดันยิ่งมากกว่าเดิม เพราะว่าแต่ละคนอ่ะ skill โหดแบบโหดเลยแหละพี่ เพราะว่าการที่เข้ามาในครัวที่เป็นระบบอ่ะมันมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องทำเนอะทั้งการสต็อกของ การทำความสะอาดให้เรียบร้อย การทำงานให้เป็น ร่วมกันเป็นแบบ circle เดียวครับก็คือเหมือนทำงานกันเป็นระบบด้วยกันอะ
ครับ
ใช่ช่วงแรกมันแบบเจอปัญหาเยอะมากๆเลยทั้งการแบบการทำงานด้วยกันการ ขนาดตัวผมเองอะ บางทีแบบแค่ลืมเช็ดเขียงก็เริ่มเครียดแล้วแบบลืมเช็ดเขียงอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อ๋อ
ว่าการทำงานในครัวมันทั้งเน้นทั้ง hygiene เน้นทั้งการเป็นระบบแล้วก็เน้นทำงานกันเป็นทีม
อ่าฮะ ครับ
ใช่ซึ่งช่วงแรกอ่ะเรารู้สึกว่าตัวเองอ่ะด้อยกว่าเขาในทุกๆด้าน
ทุกๆเรื่องอ่าฮะงั้นปัญหาอะไรที่รู้สึกว่ามันเครียดที่สุดที่เคยเจอในการทำงานกับที่นี่หรือทำงานกับทีมงาน ที่เราจำได้แล้วรู้สึกว่านี่คือแบบ
ปัญหาที่
เป็นปัญหาที่ฉันเครียดที่สุดแล้วแบบต้องกลับไปนอนร้องไห้
<laughs> ปัญหาที่เครียดที่สุดเหรอพี่ รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอมากกว่า
อืม
รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับในการ ทำงานกับพวกพี่เขาหรือทำงานกับทุกคนเรารู้สึกว่าความรู้เราอะน้อยมากๆเลยพอเทียบกับเขาเรารู้สึกว่า ตัวเองทำ ไม่ว่าจะพยายามทำยังไงก็ตามอะมันไม่ได้ตาม expectation เราที่ต้องการเพราะว่าเราเห็นพวกพี่เขาทำในรูปแบบที่มันดีมากๆเนาะมันทุกอย่างมันเป๊ะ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 ตลอดแต่พอเรามาทำอ่ะเหมือนเราทำไม่ได้เทียบเท่าเขาอ่ะมันกลายเป็นว่าเราอ่ะ
อืม อืม
pressure ตัวเองไปเรื่อยๆกดดันตัวเองไปเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอสำหรับ
อืม
ตรงนี้เลยด้วยซ้ำ
แล้วแก้มันยังไง
แก้ยังไงเหรอพี่เอาจริงๆทุกวันนี้ก็ยังแก้อยู่เรื่อยๆเลยนะพอเราเริ่มรู้สึกกดดันตัวเองอ่ะยังดีที่ว่าพวกพี่เขาอ่ะไม่ได้รู้สึกเหมือนเรา
อ่า
เขาคอย support เราให้เรา improve ตัวเองตลอดเวลา เหมือนเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้ทำในสายนี้มาเขาก็จะคอยสอนเราว่าอันเนี้ยมันควรที่จะทำอย่างนี้ตรงนี้มันควรที่จะต้องทำยังไง
อืม
การทำงานให้เป็นระเบียบและเป็น
อืม
organization ในครัวมันควรจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราได้ตรงนี้มามันก็ดันเรามา ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่ทีเนี้ยเขาก็เคยบอกว่าแบบ จริงๆอ่ะเราไม่ต้อง รู้สึกกดดันกับตัวเองเลยด้วยซ้ำไม่ต้องรู้สึกกดดันกับตัวเองเพราะคนอื่นแต่ให้เราอ่ะพยายามแข่งกับตัวเองมากกว่าพยายามดันตัวเองให้ไปใน expectation ที่เรารู้สึกว่าเราต้องการ ใช่
อืม
ก็คืออย่าไปสนใจว่าแบบคนอื่นทำงานยังไงอะไรยังไงแค่ ให้เรา improve ขึ้นมากกว่าตัวเองในเมื่อวาน
อืม
ก็เพียงพอแล้ว
งั้นทีนี้เป้าหมาย ที่เราบอกว่าตอนนี้เราก็ยังพัฒนาตัวเองด้วยงั้นเป้าหมายของเทียนคืออะไรที่จะต้องพัฒนาไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันคือแบบดาวเหนือของเราอ่ะคือ point ของเรา ในช่วงนี้แล้วกัน
ในช่วงนี้จริงๆแค่รู้สึกว่าอยาก พาร้านให้มันไปได้ไกลกว่านี้เรื่อยๆอยากพยายามดูแลทุกคนให้มันทั่วถึงทำให้ทีมมันกลายเป็น organization หนึ่งที่เขาไม่ต้องรู้สึกว่าเรามาเป็น leader แต่เราพาทีมไปด้วยกันให้มัน พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆในทุกวันนี้ ซึ่งทุกวันนี้ก็ถามว่า ทำได้ไหม เรียกว่าเพราะมีพี่คนหนึ่งช่วยมากกว่าที่มันทำให้เลยกลายเป็นอย่างนั้นไปได้จริงๆถ้าไม่มีพี่คนเนี้ยก็ รู้สึกว่าคงยากมากๆเลยแหละพี่เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าการที่จะเป็น ทีมทีมหนึ่งได้อะ คนในทีมเราสำคัญมากๆในครัวโดยเฉพาะในครัวนะพี่โดยเฉพาะในครัวการทำงานให้เป็นแบบทีมร่วมกันอะคนในทีมเราสำคัญมากๆที่จะคอยดันให้เรา ไปในถึงจุดที่เราต้องการให้ได้
อืม บางคนเขาก็ไปเรียนมาเขาบอกว่าแค่มี recipe มี SOP มี manual ของ staff แล้วแค่นี้ก็น่าจะทำให้มันเป็น organize ที่ดีได้แล้วจริงปะ
สำหรับในความคิดผมนะพี่ SOP สำคัญไหมสำคัญจริง Organize สำคัญไหมสำคัญจริงแต่ตัวคนเองอ่ะผมรู้สึกว่าแม่งสำคัญยิ่งกว่า เพราะว่าลองคิดง่ายๆนะครับถ้าเราเอาคนที่หั่นแค่ผักผลไม้มาแต่อยู่ดีๆปุ๊บวันหนึ่งมาเปิด SOP ปึ้งให้เขาดูแล้วบอกให้เขาว่าอ่ะผัดอันนี้เขาจะรู้ได้ไงว่าต้องใช้ไฟอุณหภูมิเท่าไหร่ต้องใช้อะไรยังไงต้องควบคุมอะไรยังไงถึงใน SOP มันจะมีบอกอะแต่ ความรู้สึกของคนผัดอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าตัวคนเองอ่ะบุคคลเองอ่ะก็สำคัญในการที่จะพัฒนาร้านอาหารให้มันไปได้ไกลมากขึ้น
อืม อืม
ยิ่งถ้าเราได้คนที่เข้าใจเราแล้วก็ คอย support แล้วก็ผลักดันเราไป ในทางที่ดีมากขึ้นอ่ะมันยิ่งจะทำให้ร้านอาหารเราไปได้ไกลมากขึ้น
งั้นพี่มีคำถามว่าถ้าให้จำกัดความคำว่ากว่าจะเป็นวันนี้กับตัวเทียนเอง
กว่าจะเป็นวันนี้เหรอพี่ แม่งโคตรเหนื่อยเลย <laughs> เหนื่อยแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบเหนื่อยมากกดดันตัวเองมาก burnout ไปหลายรอบมากๆเอาจริงๆเรื่อง burnout อ่ะคนในครัวน่าจะเจอเยอะมากๆเลยนะคนที่เป็นเชฟอ่ะเพราะว่าเที่ยวที่ผมเคยคุยมาคนในครัว
เออ
แม่ง burnout เกือบต้องมีภาวะ burnout เกือบทุกคนแบบ
ก็เหมือน
ตื่นเช้าทำงานจนปิดร้านโดน
อ่า
OT overtime เยอะ
อ่า
ซึ่งตัวผมเองก็เป็นอย่างนั้นนะนี่ในช่วงยิ่งในช่วงแรกอ่ะ
อ่าแทบไม่มีเวลาส่วนตัว
ผมแม่งไม่เจอเพื่อนเลยเว้ยพี่แบบ
อืม
เวลาเจอใครก็ไม่มี เวลาไปไหนก็ไม่มี
อือหือ
อยู่แต่ในครัวกลายเป็นว่า ด้วยความที่เราทำมาจาก hobby อ่ะมันกลายเป็นว่า มันไม่ใช่ hobby ไปแล้วอ่ะมันกลายเป็น
อ่ามันเป็น job แล้ว
job ไปแล้วอ่ะแล้วยิ่งพอเป็นอย่างนั้นอ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึก pressurize กดดัน ไอเดียเริ่มคิดไม่ออก
อ่าอ่า
ซึ่งช่วงแรกอ่ะเราสนุกกับมันมากเลยนะเรารู้สึกว่าอุ้ยเราได้คิดอาหารเราได้แบบครีเอทีฟแบบทำอะไรผสมผสานนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆเหมือนแบบฟุ้งกระจายได้เต็มที่อ่ะแต่พอมาเปิดร้านนะทุกอย่างมันต้องเป็นระบบแล้วเราต้อง
อือหือ
ทำตาม1 2 3 4ให้มันเป็นอย่างนั้นเพื่อที่จะให้ทีมเรามัน work ได้อะพี่
มันเป็น system ที่ดี
มันเป็น system ที่ดีอ่ะ
อ่า
ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ใช่แต่แค่ตัวเราเองอ่ะไม่ได้ชินกับการที่มันเป็นอย่างนั้น
อ่าฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เลยต้องทำความเข้าใจกับมันว่าถ้าเราอยากให้ร้านมัน work อ่ะยังไงเราก็ต้องปรับให้เป็นอย่างนั้นให้ได้
อือฮึ
เราก็ต้องทำงานให้เข้ากับคนอื่นให้ได้ทำเป็นระบบให้ได้เพื่อที่จะให้ทีมของเราคนที่เราดูแลอยู่ไปต่อได้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่ได้ คนในครัวที่คอย support อ่ะ ผมว่าแม่งไม่มีทางเป็นวันนี้ได้เลยพี่เพราะว่าแบบพี่ๆในครัวทุกคนอ่ะแบบ
อ่า
support เยอะมากๆแล้วก็ช่วยกันทำเยอะมากๆในช่วงแรกทุกคนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกันทุกคนเลยแบบ ยิ่งช่วงแรกที่ เรายังไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้นอะทุกคนแบบอยู่ OT ต่อ
สตาร์ทด้วย 4 ถึง 5 คนนะอ่าฮะ
ทุกคนแม่งเต็มร้อยหมดเลย push เต็มร้อยกันทุกคนแบบเปิดครั้งแรกผมจำได้เลย เจอวันแม่
อืม
โอ้โหพี่แม่งร้านเปิดใหม่
อ่าฮะ
ยิ่งแล้วยิ่งร้านเปิดใหม่
วันแม่ สวยๆพาแม่มากินข้าว
วันแม่พาแม่มากินข้าวโอ้โหคนเต็มร้านจนต้องมีคิว run รอนอกร้านอ่ะ
อือฮึ
โอ้โหแม่งผมแบบเครียดแบบแล้วออเดอร์แม่งเข้ามา service ไม่ได้ช่วงนั้น service ไม่ได้รู้นะการ key ออเดอร์ว่ามันควรจะ
ต้องแบบไหนครับ
key ยังไงต้องแบบไหนทำอะไรยังไง แม่งส่งออเดอร์เข้ามาปูด50ออเดอร์ทีเดียวโอ้โหครัวแม่งยืนอึ้งกันแบบ
อ่าฮะ
ไก่ตาแตกอะพี่แบบจะทำยังไงกันต่ออันไหนต้องออกก่อนอะไรรวนทุกอย่างรวนไปหมดเลย
อ่า อ่าฮะ
แต่พอมันผ่านวันนั้นไปได้อะแม่งรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วว่ะ
อ่า
เราทำวันนี้ให้แม่ง work ได้อะ ถึงมันอาจจะมี complain บ้าง ถึงมันจะมีบางอย่างที่มันติดขัดบ้างอะแต่เราก็ผ่านไปได้อยู่ดี อย่างที่บอกไปก็คือ พอกว่าจะมาเป็นทุกวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าบุคคลที่ support เราข้างหลังสำคัญมาก ทีมของเราทุกคน พนักงานทุกคนไม่ว่าจะเป็น service เป็นฝ่ายหลังบ้าน เป็น คนในครัว ทุกอย่างมันคือองค์กรเดียวกัน มันเลยสำคัญทุกอย่างหมด ถ้าเราไม่มีคนที่ คอย support เราในพวกนี้แล้วอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้
อืม
ก็คงไม่เป็นร้านเราในทุกวันนี้
งั้นพี่มีคำถามหนึ่ง แล้วตั้งแต่ที่เทียนเริ่มทำตั้งแต่ day one ตั้งแต่เริ่มไปเรียนรู้ฝึกวิชาชีพเชฟมาจนถึงทุกวันเนี่ย มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปไหม
คุ้มค่านะ ถึงแม้แม่ง ในทางเดินอะแม่งจะแบบล้มไปกี่รอบกี่รอบอะผมรู้สึกว่าการที่ได้เห็นคนมากินร้านเราหรือเห็นเพื่อนๆมากินร้านเราแล้วมันบอกว่าแบบเอ้ยอาหารมึงอร่อยว่ะอาหารมึงแม่งแบบดีคุ้มค่ากับราคา
อืม
ผมรู้สึกแม่งแบบ อิ่มใจมากๆเลยไม่ได้แค่อิ่มใจเพราะว่า ตัวเราเองเป็นคนทำขึ้นมาแต่อิ่มใจที่เหมือน ทีมเราได้รับการ appreciate จากสิ่งที่เขาพยายามทำมา
อืม
ในตลอดเวลาที่เขาเหนื่อยหรือเขาแบบท้อไปกับเราอะแต่เขากลับได้รับคำชมเนี้ยแม่งแบบเวลาคนเดินมาแบบพนักงานเดิน service เดินมาบอกว่าแบบลูกค้าชมแบบอาหารดีมากทุกอย่างทุกอย่างดีมาก คนในครัวเหมือนได้รับการ appreciate ว่าสิ่งที่เขาพยายามทำมามันเห็นผล
อืม
ในทุกวันนี้
ถ้าพี่ขอให้เทียนฝากอะไรกับคนที่กำลังอยากจะมาเป็นเชฟหรืออยากจะมาเป็นหัวหน้าเชฟอยากจะเติบโตในสายงานร้านอาหารหรือในครัวเนี่ย มีอะไรจะแนะนำเขาบ้าง
คนเป็นเชฟอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าคือ ต้องพยายามเอาชนะตัวเองในทุกๆวันให้ได้ให้เรารู้สึกว่าเรา เติบโต ตลอดเวลาที่เราอยู่ในร้าน มันจะอาจจะมีบางวันนี่แหละที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้แม่งแบบเหนื่อยชิบเป่งเลยว่ะวันนี้โคตรขี้เกียจเลยแต่สุดท้าย
อืม
การทำงานเป็นเชฟมันคือการวนลูป
อืม
ทุกอย่างมันวนลูปตลอดเวลาแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันคือการแข่งขันกับตัวเองมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกวันเราสามารถ improvement ได้
อืม
แล้วก็การทำงานในร้านอาหารน่ะ มันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วแหละว่ามันมีทั้งคนเข้ามาและออกไป แต่ถ้าคนไหนที่อยู่ support กับเราไปเรื่อยๆให้รู้สึก appreciate เขาในด้านนั้นเพราะว่าเขาอยู่กับเรามาแล้วเขา support เราตลอดเวลา แล้วเขาก็พร้อมที่จะดันร้านนี้ไปกับเราไปเรื่อยๆคนที่ทำร้านอาหารก็อย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับ ถึงแม้มันจะเหนื่อยก็ตาม <laughs> เป็นเรื่องปกติแล้วแล้วก็คนที่อยู่ในครัวด้วยพยายาม แข่งขันกับตัวเองไปเรื่อยๆถึงแม้เส้นทางนี้มันจะ เต็มไปด้วยขวากหนามหรือว่าต้องล้มไปอีกกี่รอบก็พยายามให้แข่งขันกับตัวเองไปเรื่อยๆจนกว่า
อืม
จะประสบความสำเร็จนะครับ